อ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มา วันนี้มาร่วมงาน TikTok เป็นไงวันนี้มาร่วมงาน TikTok ไงว่า TikTok แบบสนิทกับเราแค่ไหน
โอ้สนิทเมื่อกี้เพิ่งลงคลิปไป
ใน part ของการเล่น จริงปะ
จริงนะคนละคลิปเลย
ผมเพิ่งลงผมเพิ่งลง
จริงปะลงคลิปอะไรกัน
ไอ้นะครับก็
ลงคลิปอะไรกัน
เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เต้นเต้นเล่นเล่นๆนะครับใช่เพิ่งลงคลิปคนละคลิปเลย
ใช่คนละยิบ
เล่นกันเยอะปะ
ไอ้นะครับ
เล่นเยอะไหม TikTok เราเล่น
ปกติเล่นบ่อยครับ
คอนเทนต์แบบไหนกันคะเวลาลง TikTok
ก็คอนเทนต์ไหนที่มาก็เล่นอันนั้นนะ
ก็จะมาเปิดศึกกันตรงนี้
โอ้ยช่วงหลังๆนี่เป็นดาว TikTok ท่านหนึ่งเลยนะลงคลิปบ่อยมากช่วงหลังๆเนี่ย
เออ
ลงบ้างลงบ้างเดี๋ยวเขาจะคิดว่าไม่เล่น
อ่า
ลงบ้างให้แบบเรารู้ว่าเราก็เล่นอยู่
เราอัปเดต
ก็เห็นช่วงแรกๆน้องสตางค์ก็จะเป็นมีลงแบบร้องเพลงใช่ไหมให้แฟนๆ
ใช่ครับ
เรามีคอนเทนต์อะไรที่ยังอยากทำอยู่ไหมช่วงนี้
ก็ความจริงก็เขาเรียกว่าแล้วแต่เขาเรียกว่าแล้วแต่ feel แล้วนะบางทีใช่ว่าบางทีเราอินเรื่องไหนอะไรเงี้ยครับใช่ครับแล้วก็มันจะมีอันที่แบบว่าพี่ๆเขาชอบส่งมาอุ้ยเล่นอันนี้สิอันนี้สิใช่ครับ
ก็คือตามใจแฟนๆเลยเหรอ
ก็
เพราะของคอนเทนต์มันมาทั้งหมดเหรอ
เอางี้ อยากให้ผมทำอะไร คอมเมนต์มาบอกทำให้หมดอ่ะ
ทำให้หมด
หลังจากนี้ถาโถมแล้วนะ
ถาโถมมาเลยเดี๋ยวจัดให้
แฟนๆอ่ะ อ่ะแล้วใน TikTok เนี่ย อ่ะ พออ่ะแล้วพวกเนี่ย
สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่งาน TikTokAwards 2025 นะคะ
คอนเทนต์เราสองคนอ่ะคือก่อนหน้านี้จะมีแบบว่าแยกกันเล่นบ้างช่วงหลังๆเนี่ยจะเห็นแบบมีคอนเทนต์สองคนคู่กันอยู่บ่อย
ขณะนี้ประตูงานได้เปิดอย่างเป็นทางการแล้วค่ะทุกท่านสามารถดูจอหมายเลข 1 ได้ที่บริเวณ wristband นะคะ
ก็ความจริงมันก็ คือความจริงเจอกันบ่อยก็เลยว่าเล่นเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วก็ชวนกันเล่นแล้วก็
มาได้เลยขณะนี้ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเดี่ยวก็จะเป็นแบบว่า
นำหัวใจ
คอนเทนต์ที่แต่ละคนชอบเป็นแบบ
สาวของตัวทุกท่าน
ส่วนตัว
คอนเทนต์ส่วนตัวใช่ครับ
เราแล้วเตรียมพบกับโชคดีกาและรางวัลแห่งปีไปด้วย
เรามาเจอกันมีเวลาเราก็เล่นกันหน่อย
อ่ะถามถึงซีรีส์
กันค่ะ
ครับ
ทำไปเล่นไปนะกระแสดีเด้อ
โอ้ขอบคุณครับ
จริงปะเนี่ย
เป็นไง เอ้า
<laughs>
แล้วฉันจะโกหกทำไมล่ะ กระแสดีเป็นไงบ้างเพราะจริงๆแล้วแฟนๆช่องวันอะหลายๆคนก็พูดถึงซีรีส์ของคุณเหมือนกัน
อืมขอบคุณครับ
เพราะเป็นซีรีส์แบบทางช่องวันอาจจะแบบไม่ได้เห็นซีรีส์แนวนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างที่แบบซีรีส์มันถูกแบบหลายๆเรื่องนะหลายๆวัยได้ดูกัน
อ่า ครับ ครับก็ดีใจครับดีใจก็ ด้วยแบบความที่เรา ตั้งใจนะมาตั้งแต่ก่อนตอนถ่ายแล้วกว่าที่ก่อนที่ทุกคนจะได้ดูอะครับก็รู้สึกว่าเออพอผลงานมันออกสู่แบบสายตาทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าเออเราภูมิใจแล้วกันครับแล้วก็รู้สึกว่าดีใจที่มีคนชื่นชอบแล้วก็เราก็แบบมาคอมเมนต์มาแบบว่าเออติชมเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราดีใจที่รู้สึกว่าเออทุกคนมองเห็นแล้วก็ให้คุณค่า
อ่ะทีเนี้ย
เช่นกันครับก็รู้สึกว่า ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบก็เหลืออีก2 EP ก็ ยังไม่จบฝากทุกคนไปติดตามไปปั่นเทรนกันใน2 EP หน้าด้วยก็พวกผม อยากจะให้ ซีรีส์เรื่องนี้มันออกมาเป็นซีรีส์ที่ดีที่สุดแล้วกันก็พวกผมใส่ความตั้งใจใส่ความรักลงไปกับมันก็อยากให้ทุกคนชอบ
ครับ
2 EP นี้มันจะได้เห็นอะไรเพิ่มขึ้นอีกไหมคะ
เอาจริงนะก็คือ
spoil ได้ไหม
มันเหมือนโค้งสุดท้ายแหละก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างที่เราเหมือนแบบอาจจะกักไว้อะไรก็จะมาปล่อยใน2 EP นี้แหละใช่ครับก็ รู้สึกว่ามันจะเป็น2 EP ที่แบบ เต็มอิ่มแหละไปด้วยความรู้สึกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็น เฉดสีไหนก็ตามแล้วหรือแม้กระทั่งความรักของแบบตัวละครของทุกๆคู่อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่า มันถึงโค้งสุดท้ายแล้วก็ เดี๋ยวไปดูบทสรุปร่วมกันว่าจะเป็นยังไงครับ
แน่นอนว่าซีรีส์เรื่องนี้มันให้อะไรกับเราทั้งคู่บ้างคะใน part ของแบบการทำงานหรือว่ามันดูโตขึ้นเนาะกับซีรีส์
ครับใช่ครับก็ อย่างที่เคยพูดไปแหละว่าซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างไปด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบความอดทนครับความเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับแล้วก็ การทำการบ้านกับบทเนี่ยแล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างก็รู้สึกว่ามันทำให้เราโตขึ้นจริง
เช่นกันก็ มันทำให้พวกผมเก่งขึ้นแล้วกันพวกผมก็ได้ฝึกอะไรหลาย ๆ อย่างจากซีรีส์เรื่องนี้อะไรที่ ทำอาจจะยังไม่ดีก็พอมาทำในเรื่องนี้ก็ดีกว่าเดิมได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเยอะๆเลย ก็มันให้ความเป็นผู้ใหญ่กับผมแล้วกันครับ
หลังจากนี้มีซีรีส์อะไรรอเราอยู่ไหมคะ
ๆเดี๋ยวรอฝากติดตามด้วยครับเดี๋ยวฝากรอติดตามด้วยครับ
เออแต่ที่แน่ต้องปั่นเทรนกันก่อนเนาะดูแล้วก็ปั่นเทรนกัน
ครับ
ปั่นอีกปั่นให้หน่อย
จริงปะแล้วปั่นต้องทำอะไรบ้างต้องพูดคุยอะไรกับคนไหม
ไม่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการไปอ่านคอมเมนต์แฟนๆนะครับเล่นกับแฟนๆแล้วแบบเขาชอบซีนนี้นะชอบรูปนี้นะชอบการแสดงซีนนี้นะอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไปเล่นกับเขาแหละ
มีได้อ่านคอมเมนต์แฟน มีโดนใจบ้างไหมแบบซีนที่เราเลือกแล้วแบบแฟนคลับเขาชอบซีนเดียวกับเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็เยอะเหมือนกันนะหมายถึงว่าคือแฟนคลับแต่ละคนก็จะมีความแบบมีมุมมองที่ต่างกันมันก็จะแบบมีความ create นั้นในแต่ละคนครับ
คือสนับสนุนการท่องเที่ยวด้วยเนาะ เออเห็นไหมซีรีส์คุณมีเขาเรียกนะมีประโยชน์เยอะแยะมากมาย
อ่า ทะเลประเทศไทยสวย
อ่ะสุดท้ายฝากแฟนๆหน่อยฝากแฟนๆหน่อย
ครับผมก็ฝากวินนี่-สตางค์ด้วยนะครับผมก็ฝากแล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ That Summer ผมเจอเจ้าชายบนชายหาดโค้งสุดท้ายแล้วครับเหลืออีก 2 EP ก็อยากให้ไปติดตามชมกัน ใครที่ยังไม่เคยดูก็ไปดูย้อนหลังได้ใน YouTube GMM TV
อ่า ถูกต้องครับแล้วก็ มีงาน Final EP แล้วนะครับผมก็จะจัดขึ้นในวันที่ 21 นะครับผมที่ โรงภาพยนตร์นะครับสยามภาวลัยสยามพารากอนถึงวันที่ 21 นะครับผมแล้วก็เปิดขายบัตรวันที่ 15 นี้ครับผม
นะครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
ไม่เราไม่บอกล้อตาใส่กูไม่ได้ตาใส่ พี่เตยพี่เตยพี่เตยลอง
โอเคโอเค